เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้เกมเมอร์อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสอนทำกับดักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม อุ้ยโทษ Minecraft PE นะ เวอร์ชัน1.0.0 นะครับ ก็มาสอนทำกับดักนะฮะ เป็นกับดักสะพานนะครับ ก็ขอเครดิต คุณ Tee master นะฮะ ก็ ขออนุญาตเครดิตนะครับ อันนี้นะครับให้ขุดลงไป เท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามใจคุณเลย โอเคนะครับ แล้วก็ ยาวครับ เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ครับให้ยาว1 2 3 4 5 6ครับ 6 1 2 3 4 5 6ผมจะเอา6 คูณ 6นะครับ นี่ครับ ใครอยากทำตามก็ได้ครับ เครดิตด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากเอาไปใช้นะก็ ทำได้ครับ โอเคครับ แล้วผมก็ขุดไปอย่างนี้นะครับ แล้วทำให้มันมีช่องนะครับ โอเคผมขอขุดก่อนนะครับ ขออนุญาตเสียงรบกวน ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าน้องกำลังดู ลุงพี ทีม Gary Movie โอเค เดี๋ยวเรากอภาพให้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ช่องมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ให้คุณท่าน วางไอ้ sticky piston นะครับ วางไปแบบแถวโอ้ยริว เป็นแถวนี้ฮะ แถวนี้เลยครับ จากนั้นนะครับ ให้วางบล็อกหญ้านะครับ วางแบบนี้เลยครับ สองฝั่งครับ โอเคครับอ้าวเฮ้ย โอเคครับ วางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้วางบล็อกหญ้าทับ sticky piston ไว้ โอเคครับ แล้วก็ให้ลงไปข้างล่างครับ ให้ วางอันนี้ครับ ครับ ตาย แค่นี้แล้ว วางไว้อีกฝั่งนึง ให้วางลาวาไว้ตรงนี้ครับ โอเคครับ พอวางเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้วางอันนี้ครับคันโยกไม่ก็ที่มันดึงใหญ่ครับ นี่ครับวางมาสองฝั่งฮะ อันนี้ผมทำไปแล้วมันไม่สำเร็จเพราะว่ามัน ผมติดเชือกไม่ได้ นั่นแหละ อ้าวเฮ้ย ก็ให้ วางไปอย่างนี้เลย นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับง่ายครับไม่ยากครับ แต่ถ้าเรากระโดดนะครับเราจะร่วง มันไม่ดี ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับ นี้นะครับก็ลองมาทำดูได้ครับ พอเดินมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ บังคับยากแท้ เดิน slow motion โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย